รับพนักงานใหม่ครับดูจากเบอร์โทรได้จริงเหรอถ้าผู้สมัครงานครับมีเลขคู่นี้ครับให้รับทันทีเพราะดีต่อองค์กรครับ อาจารย์ครับเวลาที่พนักงานเข้ามาสมัครงานใหม่เนี่ยเราสามารถดูเขาจากเบอร์โทรก่อนได้ไหมครับ
ดูได้นะครับ เพราะว่าเบอร์มือถือหรือรหัสตัวเลขบ่งบอกถึงชีวิตบุคลิกตัวตนคนนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเป็นคนใจร้อน เป็นคนใจเย็นขี้เกียจ เป็นคนขยัน feeling โลกส่วนตัวสูง เก็บความรู้สึกมันดูได้ทั้งหมด แต่อย่าเพิ่งเอาเบอร์มือถือเป็นการตัดสินคน แต่มันบอกได้ว่าตัวตนนิสัยประมาณไหน เราจะได้จัดวางเขาให้ตรงแผนก หรือถ้าดีกว่านั้นเราก็เปลี่ยนเบอร์ให้เขาทำงานได้ดีขึ้น
อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าเวลาเขามาสมัครงานมันจะมีเลขคู่ไหนไหมที่ถ้าเกิดเราเห็นน่ะแบบนี้เราควรรับเขา
นึกถึงร้านสะดวกซื้อเนาะสัญลักษณ์ของเซเว่นคือเลข7ตัวเลข7เนี่ยเป็นตัวแทนแรงงานความขยันแต่ถ้ามีมากเกินไปก็เครียดอันนี้ถือว่ายังไม่ละเอียดนะครับคือมีเลข7ในเบอร์มือถือหลายตัวเนี่ย สามารถเดาได้เลยว่าคนนั้นขยันเป็นคนเครียดเป็นคนจริงจังถ้าจะรับคนแล้วดูอ๋อถ้ามีเลข7มาแสดงว่าอึดถึกทนเนาะ แต่ถ้าดีกว่านั้นมันควรจะเป็นเลข4774ผสมมันดูจะไม่ทุกข์เกินไปและขยันพอดีพอดี
อ๋อก็คือถ้ามี4774เนี่ยบ่งบอกว่าเขามีความขยัน
ขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่อยู่ในความทุกข์ดีต่อองค์กรขยันก็คือ47หรือ74
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูการผสมด้วยดูความ balance ด้วยไม่ได้ว่ามี7เยอะก็จะดีเสมอไป
ใช่ครับเพราะว่าเบอร์มือถือมีการผสมผสานตำแหน่งของตัวเลขเนี่ยทั้งหมด7ตัวแล้วมีบุคลิกที่ผสมเข้าไปได้อีกฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งถ้าเป็นไปได้ก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคนที่มีความรู้หรือนักวิเคราะห์ถ้าหาเรียนหาอ่านก็ได้ระดับหนึ่ง นะครับแต่เชื่อว่าถ้าต้องการมั่นใจก็ปรึกษาผู้รู้ดีกว่า
อาจารย์แล้วถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเบอร์ให้องค์กรเปลี่ยนเบอร์ให้พนักงานเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อการทำงานของเรา
ส่งผลมากสิครับเพราะว่าถ้าบุคลิกเดิมไม่ได้มุ่งมั่นในการงาน แล้วเราใส่ตัวเลขที่มุ่งมั่นการงานผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนแล้วบุคลิกเสียๆเหล่านี้เราแก้ให้ดีขึ้นได้ด้วยการใส่รหัสตัวเลขให้เหมาะสมกับแผนกตำแหน่ง ยังไงซะ before and after เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจแน่นอน
โอ้โหฟังจากอาจารย์มาแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกอยากจะเปลี่ยนเบอร์พนักงานเราแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นครับท่านยังไม่ต้องเชื่อนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ decoder159 ไปลองเช็คดูก่อนว่าพนักงานเราเนี่ยเป็นแบบนั้นไหมมีนิสัยอย่างนั้นไหมนะครับถ้าเกิดมันตรงและท่านสนใจที่จะเปลี่ยนเบอร์ตอนนี้เราก็มีบริการรับเปลี่ยนด้วยแต่เดี๋ยวก่อนครับตอนนี้เรามีโปรพิเศษครับราคาถูกมากๆสำหรับเบอร์องค์กรถ้าใครสนใจครับรีบ inbox ติดต่อเข้ามาสอบถามเลยนะครับอย่าลืมครับมาที่เว็บไซต์ decoder159.com ครับตลาดเบอร์มงคลศาสตร์อาจารย์นิติกิจครับ